สำหรับศึกประลองท้าชนความโหดใน อี พี นี้นะครับทุกคนผมก็จะเอาสองตัวละครนะครับผมที่เป็น game pass เดียวกันทั้งคู่นะครับผมมาลองสู้กันดูนะครับผมว่าตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมระหว่าง Frostbite Godzilla แล้วก็ Frozen Behemoth นั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ใน ดี แอล ซี game pass เดียวกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสองตัวนี้ถ้ามาสู้กันตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในศึกประลองท้าชนความโหดนะครับผมแล้วก็ในสถานที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอย่างดีนะครับผมก็คือสนามมวยที่เกาะอาร์กติกของเรานั่นเองนะครับผมก็มาอยู่กันให้เข้ากับสถานการณ์นะครับผมเริ่มต้นจากซ้ายมือก่อนนะครับผม Frostbite ไม่ใช่ Frostbite Frozen Behemoth คือใครเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อพานุลีครับผมรับบทเป็นก้านกล้วยร่างน้ำแข็งก้านกล้วยร่างน้ำแข็งครับผม
เออด้านกลางเนี่ยก็คือ Frozen Behemoth นั่นเองนะครับผมพานุรีแล้วก็ขวามือครับผม
<laughs>
<laughs>
ก็สวัสดีครับผมก็ ไอ เอส ไอ เอส เอ็น พี เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเล่นเป็น บอลเซลาครับพร้อมเหมือนพวกฮาคิที่จะ หน้าคุณคุณเมืองครับผม
อ่านี่มีการชาร์จมือรอไว้แล้วนะครับผมก็คือ เอส เอ็น พี กับพันนุรีเช่นเคยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาลองดูกันนะครับระหว่างสองตัวนี้ตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ไป มาครับจังหวะนี้โอ้โห ทางด้านของ Frostbite นะครับผมเติมด้วยท่าลำแสงแล้วก็ Frozen Behemoth นะครับผมควิดครับผมควิดเอ่อหิมะขึ้นมาครับผม Frostbite เปิมด้วยท่าห้านะครับพายุน้ำแข็งก็คือทั้งสองตัวก็เป็นตัวน้ำแข็งอยู่เหมือนกันนะจริงๆนะฟึบมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหท่าห้าก็แบบว่านะโคตรจะเป็นหิมะพายุเลยนะครับ มาครับพวกแต่ตัวก็คือจะมีความสามารถที่แตกต่างไปนะครับผม Frostbite ครับผมท่าสามกลับไป Frozen Behemoth ก็ทำการยกทุบนะครับทุบลงพื้น Frozen Behemoth ก็ยิงลำแสงออกไปยิงหิมะยิงหิมะมีลำแสงนะครับตอนนี้ก็ดูเชิงกันทั้งคู่นะครับยังไม่มีใครที่จะยอมเข้าไปใกล้ๆนะครับผมระยะประชิด มาครับผมขวิดไปดอกนี้ นะครับ Frostbite ชาร์จแล้ว Frostbite ชาร์จแล้วคือจะสังเกตดีนะครับไม่มีใครเข้าใกล้กันเลยนะครับตอนนี้ปุ๊บโอ้โหโดนครับผมตัวแข็งโป๊กเลยนะครับผมนะครับตอนนี้ Frozen เข้าไปแล้วครับผม Frostbite ยิงหิมะออกมาครับผม
โดนแน่
โฟโฟโฟเอาละครับระยะประชิดแล้วครับตอนนี้อือหือควิดครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผม Frostbite ไม่ใช่ Frozen Behemoth นะครับเป็นฝ่ายชนะไปในรอบแรกนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาต่อกันในรอบที่สองกันเลยนะครับผมหลังจากรอบที่แล้วนะครับผมทางด้านของก้านกล้วยและน้ำแข็งนะครับหรือว่า Frozen Behemoth ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมเราเราดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Frostbite หรือ Frozen นะครับจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับในรอบที่สองนะสาม สอง หนึ่งไป มาครับจังหวะนี้โอ้โห Frostbite ครับผมชกเข้าใส่ครับผมแล้วก็ Frozen ครับผมก็ขวิดมาครับผมตอนนี้โอ้โห ช้างครับผมเรียกว่าช้างดีกว่านะเรียกง่ายกว่านะก้านกล้วยครับผมเข้าไปครับผมเข้าไปขวิดนะครับผมตอนนี้ทั้งสองตัวอยู่ในระยะประชิดนะครับผมไม่เหมือนตาแรกตาแรกนี้ระยะกันนะครับตอนนี้ระยะประชิดกันแล้วนะครับผมโฟโฟโฟตกกันไปตกกันมาแล้วครับผมน้ำแข็งทั้งคู่นะครับผมตัวก็พอๆอยู่นะเนี่ย ปุ๊บ ขวิดครับผมขวิดครับผมอ่าพ่นลำแสงใส่ไปครับผมพ่นหิมะพ่นหิมะพ่นหิมะโอ้โหตอนนี้โอ้ตอนนี้เข้าใกล้กล้องกรรมการแล้วตอนนี้ถอยไปหน่อย โอ้โอ้โหย
โอ้โหนิดเดียว นิดเดียว
โอ้โหตีลังกาเลยรอบที่สองมาแล้วไงรอบที่สองนะครับผม Frostbite เป็นฝ่ายชนะไปนะครับทุกคนอ่าฉะนั้นเรามาต่อกันในรอบที่สามนะครับว่ารอบที่สามใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมก็มาถึงตาสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือรอบที่สามนั่นเองนะครับผมสำหรับศึกประลองท้าชนความโหดระหว่างเจ้า Frozen Behemoth กับ Frostbite ก็ซิล่านะครับผมก็หลังจากสองรอบที่ผ่านมานะครับผมก็ชนะกันไปอย่างละคนละหนึ่งแต้มนะครับผมตอนนี้ก็มาเป็นศึกตัดสินแล้วนะครับว่าสองตัวนี้ตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับทุกคนนะโอเคมาสาม สอง หนึ่งไป ครับตอนนี้โอ้โห Frostbite ครับผมเปิดมาก่อนครับผมชกเข้าไปแต่ว่าทางด้านของช้างนะครับผมก็ชกกลับมานะครับผมไม่ใช่ชกดิควิดกลับมานะครับผมควิดน้ำแข็งกลับมาโฟโฟตอนนี้ครับผมเน้นระยะประชิดเน้นระยะประชิดอีกแล้ว
แย่ละ ปุ๊บ
ตอนนี้ระยะประชิดอีกแล้วเอาไงเอาไงโฟปุ๊บเป็นไงใครชนะโอ้โห จังหวะนี้โอ้โหควิดครับผมควิดใส่ควิดใส่เลยทีเดียวควิดใส่อันนี้ก็กัดครับผมกัดกับควิดเอ้ยหันหลังหันหลังก็ได้นะโอ้โหมีการสลับกลับมาด้วยครับผมเรียบร้อยเอ้ารอบนี้นะครับผม Frostbite เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับผมผู้ที่ชนะก็คือ Frozen Behemoth นั่นเองนะครับผมโอ้โห ก็ถือว่าเกินคาดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดี แอล ซี ของ Frostbite แต่ว่า Frozen ชนะนะครับผมเพราะฉะนั้นเอ้า Frozen Behemoth รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็นั่นแหละครับ คือจะชมจะผมจะย้ำข้อแรก ข้อหนึ่งไอ้ท่าเสียคือมันเวลาไคจูมันโดนอ่ะมันมันแล้วมันติด slow ไงแล้วมันติดเลือดแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ถ้า
อ่า
บีเฮมอสอ่ะมันฮิวเลือดได้ด้วยนะทุกคนผมขอบอกก่อน
อ่าใช่ใช่
มันฮิวมันฮิวเลือดได้นะผม
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเอ่อต่อเลย
แล้วก็ แล้วข้อสองคือ combo ตัวนี้มันก็ดีแหละเออมันถึงจะช้าก็จริงแต่มันก็
อืม
แลกมากับ damage ที่แรงรุนแรงแล้วก็ combo อะไรดีนะครับผมเออ
ใช่ ก็ถือว่าที่จริง Frozen Behemoth ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ช้ามากนะครับแล้วก็อย่าลืมว่ามันมีสถานะหลอดที่สามารถต้านทาน damage ได้นะครับทุกคนไม่ได้ถือว่ากากเลยนะคือมันเขาเรียกว่าอะไรอะต้านทาน damage ใช่ไหมแบบลด damage ศัตรูได้ด้วยนะตัวเนี้ย
ใช่ใช่พี่
เออก็ถือว่า
ใช่ใช่
สนุกเล่นสนุกนะครับผม Frozen Behemoth เนี่ยขี้โกงแต่ว่าใครเล่นเนี่ยก็ต้องแนะนำนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ช้ามากๆนะครับใครที่แบบหัวร้อนง่ายนะครับอย่าเล่นเลยดีกว่านะเพราะว่ามันจะแบบหัวร้อนอะบางทีอะแต่ว่าเล่นแล้วก็สนุกดีอะเนาะอ่าเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่พี่
นะทางด้านของ Frozen เป็นไงบ้างครับผม ไม่ใช่ Frozen Frostbite เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ก็ถือว่าตึงอยู่นะก็ ถ้าถ้าเกิดจะไปเม melee กับไอ้ Frozen นะก็คือ melee ผมช้ากว่าอยู่แล้วมันก็เลยเสียเปรียบนั่นแหละก็จะมีลด damage ก็คือถ้าแนะนำเล่นจริงๆอ่ะ
อ่า
แนะ แนะนำให้เน้นเน้นระยะไปก่อนจนเลือดฝั่งศัตรูเหลือประมาณครึ่งหลอดอะแล้วก็เป็น melee ทีหลังดีกว่าเพราะว่า
อ่า
melee เราช้า คือเราจะไปเสียเปรียบเขาไง
ใช่เพราะว่า
ประมาณนี้ครับผม
ถ้าหนึ่งถ้าสองมันก็ตีช้าอะเนาะ แล้วก็ถ้าสามเราก็ต้องชาร์จอ่ะเนาะ
ดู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 
เนี่ยกว่าจะกัดเสร็จกว่าจะกว่าจะหมุนเสร็จแล้วก็กว่าจะชาร์จท่าสามสิก็ถือว่าช้านะครับสำหรับ
ดู
Frozen Behemoth แต่ว่า Frozen Behemoth ก็จะมีข้อดีที่ว่า skill มันดูโหดดีนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลือดก็เยอะอยู่นะสองตัวนี้ตัวไหนเลือดเยอะกว่ากันวะเนี่ย Frozen ไหมหรือว่า Frostbite
อ่ามัน
พอๆกันเหรอ
มันพอๆน่าจะพอๆกันอ่าแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งนะ
เออก็
hitbox hitbox ไอ้ Frostbite มันสั้นมากนะเห็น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 ท่าฟาดหางตัวเนี้ย
เออเออใช่ hitbox มันสั้นเนี่ยเห็นไหมไม่โดนทุกคนระยะประชิดระยะประชิดแค่นี้ยังไม่โดนเลยอ่ะ
ดูดิ
เออก็
เนี่ยต้องต้องแบบ
ต้องต้องกะดีๆนะ
ไกลๆหน่อย
ใช่แต่ว่าสำหรับ ดี แอล ซี นี้นะครับก็สามารถซื้อทีเดียวได้ถึงสองตัวกันเลยทีเดียวนะครับก็ลองไปเลือกกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าสองตัวนี้เราชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับผมแล้วก็การประลองแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็มีสิทธิ์แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับขึ้นอยู่กับทักษะการเล่นและก็สถานการณ์ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เป็นผลสรุปนะครับว่า ใครชนะวะเมื่อกี้ <laughs> ลืม
นี่นะพี่ช้างช้างเอลซ่าลากขึ้นกล้วยนะพี่
Frozen ใช่ไหม โอ้ช้าง ช้างน้ำแข็งนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะอ่าก็ในคลิปหน้า
Let it go Let it go
เอ อดีชนะไปนะครับในคลิปหน้าอยากจะให้ผมทำคลิปตัวอะไรนั้นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับทุกคนนะก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่โอ้โหยืนคู่กันอย่างนี้แล้วโคตรเท่เลยอ่ะ นี่โชว์